สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับสิ่งที่ผมจะมานำเสนอก็คือผลิตภัณฑ์ทางเทคโนโลยีชีวภาพอาหารเพื่อสุขภาพนะครับโดยผมนายมังกร สุขลี้นักศึกษาชั้นปีที่ 4 สาขาวิชาภาษาไทยครับ สำหรับผลิตภัณฑ์ที่ผมนำมานำเสนอในวันนี้นั่นก็คือซีอิ๊วนะครับซึ่งซีอิ๊วเป็นหนึ่งในเครื่องปรุงที่ยอดนิยมนะครับที่จะต้องมีทุกครัวเรือนเพราะซีอิ๊วนะครับใช้สำหรับการทำเป็นน้ำจิ้มอาหารประเภทต่างๆได้ ใช้เหยาะในการต้มผัดแกงทอดต่างๆได้ต่างๆนานานะครับใช้เป็นเครื่องปรุงนะครับในการปรุงในอาหารชนิดต่างๆมากมายเลยทีเดียวนะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ พบในอาหารที่เป็นอาหารของสัญชาติจีนนะครับเป็นหลักนะครับ เพราะซีอิ๊วนะครับเป็นเครื่องปรุงที่ได้รับอิทธิพลมาจากทางประเทศจีนนั่นเองนะครับ โดยมีกรรมวิธีทางเทคโนโลยีชีวภาพมาแต่เนิ่นนานแล้วนั่นเองนะครับ ประเภทของซีอิ๊วนะครับจะจำแนกออกเป็นทั้งหมด 4 ประเภทด้วยกันนะครับตามมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมที่มอก. 252 2521 นะครับโดยแบ่งซีอิ๊วออกเป็น 4 ประเภทตามความหมายของประเภทของซีอิ๊วแต่ละประเภทนะครับคือซีอิ๊วขาวนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ของเหลวที่ได้รับการย่อยโปรตีนของถั่วเหลืองนะครับ ด้วยการหมักนั่นเองนะครับซึ่งการหมักเนี่ยก็จะเป็นกรรมวิธีทางเทคโนโลยีชีวภาพนะครับแต่ได้มีการปรุงแต่งรสต่างๆนะครับ โดยซีอิ๊วเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2ชั้นคุณภาพได้แก่ ชั้นพิเศษและชั้น1นะครับ ต่อไปนะครับเป็นซีอิ๊วดำเค็มนะครับหมายถึงผลิตภัณฑ์ซีอิ๊วนะครับที่ได้จากการนำซีอิ๊วขาวนะครับมาทำการเก็บต่อตามกรรมวิธีการผลิตของทางบริษัทนะครับ จนกระทั่งได้ความเข้มข้นตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้นั่นเองนะครับซีอิ๊วดำเค็มเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น2ชั้นคุณภาพเช่นเดียวกันนะครับก็คือ ชั้น1กับชั้นพิเศษเหมือนกันครับ ต่อไปนะครับเป็นซีอิ๊วดำนะครับในที่นี้นะครับหมายถึงผลิตภัณฑ์ที่ได้นำซีอิ๊วขาวนะครับมาผสมกับสารให้ความหวานชนิดหนึ่งนะครับ โดยอัตราส่วนที่เหมาะสม จนกระทั่งได้ความหวานและความเค็มตามเกณฑ์ที่กำหนดนั่นเองนะครับ และก็ซีอิ๊วหวานนะครับชนิดสุดท้ายหมายถึงผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการนำซีอิ๊วขาวในปริมาณน้อย มาผสมกับสารให้ความหวานนะครับจนได้ความหวานตามเกณฑ์กำหนดนั่นเองนะครับ วัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตซีอิ๊วนะครับ โดยซีอิ๊วเนี่ยจะต้องแบ่งวัตถุดิบออกเป็นทั้งสิ้น 3 ชนิดหลักๆ ได้แก่ถั่วเหลืองนึ่งสุก ข้าวสาลีหรือว่าแป้งข้าวสารที่ทำการคั่วป่นนะครับ และก็หัวเชื้อรานะครับที่มีชื่อว่า Aspergillus oryzae นะครับ ต่อไปนะครับเป็นขั้นตอนในการผลิตซีอิ๊วนะครับ โดยจะแบ่งออกเป็น 5 ขั้นตอนหลักๆ และจะมีชื่อของแต่ละขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับมีชื่อว่า Koji marking นะครับ โดย Koji marking เนี่ยคือการที่นำวัตถุดิบอันได้แก่ถั่วเหลืองนึ่งสุก ข้าวสาลีหรือข้าวสารคั่วป่นนะครับ และหัวเชื้อรานะครับ จะนำมาผสมผสานเข้าด้วยกัน โดยเพาะเลี้ยงหัวเชื้อรานะครับ ในห้องที่มีการควบคุมอุณหภูมิและความชื้นที่เหมาะสมนะครับ ในเวลา 2 วัน หัวเชื้อราจะผลิตเส้นใยนะครับ มาห่อหุ้มวัตถุดิบที่เรียกว่าโคจินั่นเองนะครับ ขั้นตอนที่2นะครับมีชื่อว่า Moromi Fermentation นะครับ คือขั้นตอนที่นำเอาขั้นวัตถุดิบที่ได้จากขั้นตอนโคจิเนี่ยมานำมาผสมกับน้ำเกลือเข้มข้นนะครับ 22-25% นะครับ และถูกส่งเข้าไปหมักในภาชนะทรงสูงนะครับ จากนั้นจึงทำการเติมเชื้อแลคติสนะครับ และหัวเชื้อยีสต์นะครับ เพื่อที่จะทำการหมักต่อไปนั่นเองนะครับ ส่วนผสมนี้เรียกว่าโมโรมินะครับ ในขั้นตอนการหมักเนี่ยจะทำการควบคุมอุณหภูมิ และความชื้นให้เหมาะสม รวมไปถึงมีการเติมสภาพอากาศเป็นครั้งคราวนั่นเองนะครับสำหรับขั้นตอนที่3นะครับ เป็นขั้นตอนที่ชื่อว่า โมโรมเพสติ้งนะครับ คือขั้นตอนที่นำโมโรมิเนี่ยที่จะถูกบีบคั้นจนได้น้ำซีอิ๊วดิบมาออกมาแล้วเนี่ย น้ำซีอิ๊วดิบนะครับจะถูกนำมาผสมกับไขมันกรองและปรับคุณภาพตามข้อกำหนดของบริษัทนั่นเองนะครับสำหรับขั้นตอนที่4นะครับคือขั้นตอนที่ชื่อว่า Pasteurization นะครับ ก็คือการที่นำเอาซีอิ๊วที่ปรับคุณภาพจากขั้นตอนที่3เนี่ยนำมาให้ความร้อนในอุณหภูมิ 90-95 องศาเซลเซียสนะครับ เพื่อที่จะทำการฆ่าเชื้อและพัฒนากลิ่นสีของผลิตภัณฑ์นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับเป็นขั้นตอน roasting นะครับ ก็คือหลังจากที่นำการตกตะกอนอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้ว น้ำซีอิ๊วนะครับจะถูกนำมาฆ่าเชื้ออีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะนำไปใส่ลงในบรรจุภาชนะนั่นเองนะครับ จากขั้นตอนที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ เป็นลักษณะว่ามีการนำชิ้นส่วนของสิ่งมีชีวิตนั่นก็คือถั่วเหลือง รวมไปถึงจุลินทรีย์นะครับ มาทำการเปลี่ยนรูปให้เกิดประโยชน์ในด้านอาหารและโภชนาการนั่นเองนะครับครับสำหรับประโยชน์ของผลิตภัณฑ์นะครับ เนื่องจากว่าซีอิ๊วเนี่ยเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์อาหารหลักจากถั่วเหลือง ซึ่งถั่วเหลืองเนี่ยครับเป็นแหล่งของสารอาหาร มีทั้งโปรตีน ไขมัน แร่ธาตุ และวิตามินที่สูง ดังนั้นสารอาหารเนี่ยโปรตีนจึงเป็นสารอาหารหลักนั่นเองนะครับ ชนิดของโปรตีนที่อยู่ถูกย่อยเป็นในรูปของโมเลกุลเล็กลงนะครับ และรูปของกรดอะมิโนต่างๆ มากมายนะครับ อันเป็นผลมาจากการทำงานของเอนไซม์จากจุลินทรีย์นะครับ ปริมาณของกรดอะมิโนนะครับบางชนิด เช่นกรดกลูตามิกนะครับ จะเป็นตัวที่ทำให้รสชาติของซีอิ๊วเนี่ยน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับกรดไขมันและก็น้ำตาลนะครับที่อยู่ในถั่วเหลือง ก็จะถูกนำมาย่อยสลาย เปลี่ยนแปลงสารให้กลิ่น แล้วก็มีสีทองหรือน้ำตาลนะครับที่ชวนให้น่ากินนั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะครับเอนไซม์ที่ผลิตขึ้นโดยจุลินทรีย์นะครับ เพื่อย่อยสลายสารอาหารนะครับที่มีถั่วเหลืองทำให้อยู่ใน รูปของสารอาหารที่ถูกย่อยดูดซึมง่ายขึ้นนะครับ ซึ่งนับเป็นผลดีทางโภชนาการอีกอย่างหนึ่งนั่นเองนะครับ เนื่องจากซีอิ๊วนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ปรุงรสเท่านั้น โดยตัวของซีอิ๊วเองเนี่ยจะมีรสเค็มทำให้เราเนี่ยกินได้ไม่มากนักนะครับ ดังนั้นจะมีปริมาณโปรตีนเนี่ยอยู่สูง แต่ก็อาจจะมี ไม่มากพอที่จะสามารถเป็นแหล่งโปรตีนหลักให้กับ มนุษย์ได้นะครับ ซีอิ๊วเนี่ยจึงต้องทำการกินกับอาหารโปรตีนประเภทอื่นเพิ่มเติม ยกตัวอย่างเช่น เนื้อสัตว์ เนื้อปลา นม หรือไข่เป็นต้นนั่นเองนะครับ สำหรับคุณค่าทางสารอาหารของซีอิ๊วนะครับ แต่ละประเภทนะครับ โดยจะแบ่งออกเป็น 4 ประเภทในที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ ก็คือซีอิ๊วดำนะครับเป็นอาหารที่ ให้โปรตีนสูงที่สุด เพราะใช้เวลาในการหมักนานที่สุดนะครับ ทำให้ได้สารอาหารประเภทโปรตีนจากถั่วเหลืองเนี่ยออกมาจากในการหมักนะครับ มากกว่าซีอิ๊วประเภทอื่นนะครับ รวมทั้งกลิ่นรสชาติเนี่ยก็จะมีความเข้มข้นมากกว่าซีอิ๊วดำเค็มนะครับ ก็คือจะมีรสเค็ม แล้วก็มีสีดำมากกว่าซีอิ๊วขาวนะครับ ไม่มีความข้นเมื่อนำมาทำอาหารเนี่ยจึงได้ความเป็นน้ำตาลสวยงามนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับเป็นซีอิ๊วขาวนะครับซีอิ๊วขาวนี่จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดั้งเดิมนะครับ ก็คือเป็นที่นิยมมาแต่โบราณ นะครับ มีคุณค่าของสารอาหาร รองลงมาจากซีอิ๊วดำเค็มนะครับ มีกลิ่น มีรสเค็ม และก็ไม่ข้นเกินไปนะครับ เมื่อนำมาปรุงอาหารเนี่ย จึงไม่ค่อยออกสีนะครับ มักจะใช้แทนน้ำปลาหรือเครื่องปรุงที่ให้ความเค็มนั่นเองนะครับ แต่ว่าไม่ต้องการให้สีของอาหารเปลี่ยนนะครับซีอิ๊วดำและซีอิ๊วหวานนะครับ เป็น สิ่งที่ให้ปริมาณของโปรตีน และคุณค่าทางอาหารเนี่ยน้อยกว่าซีอิ๊วอีก 2 ประเภทข้างต้นนะครับ เป็นส่วนสุดท้ายที่หลังจากได้ซีอิ๊วดำเค็ม เพราะเป็นเพียงการนำเอาซีอิ๊วขาวเพียงส่วนเล็กน้อยนะครับ มาผสมกับสารชนิดอื่นที่ให้ความหวานนั่นเองนะครับ หรือการที่ ใส่กากน้ำตาลเท่านั้นนะครับ เมื่อนำมาปรุงอาหารเนี่ยจะได้สีสวยแต่ไม่ได้รสเค็มนั่นเองนะครับ ครับผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ